เสาร์อาทิตย์ดูไหมพี่ เสาร์อาทิตย์ดูป่ะ อ่าไม่ตอบแล้วเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่จดหมายด้วยนะเดี๋ยวขออ่านสักนิด แม่อ้อยขอเพลง <laughs> จางที่บางปะกงเศรษฐีดินปั้นวาสนาเจ้าลอยขอบคุณครับ ตามจริงอยากจะเอามาเหมือนกันแล้วครับรักจางบางปะกงวันนี้มาไงก็เลยติดลิขสิทธิ์นิดหน่อยขอบคุณมากครับแม่ครับ
ไม่ได้
ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ บางปะกงนะครับบางปะกงน้ำคงไม่ขึ้นลงลงใจอนงก็คงเลอะเลือนกลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นกระจืดกระจางใจน้องนางรักกันเลยจางจากจรใจนารีสวยสดคงโคตรดังลำน้ำที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่การดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจให้ยอดชู ขอบคุณมากครับ